กรอบนอกนุ่มในไส้แน่นเกินใคร 14 วันเท่านั้นครัวซองเนยฝรั่งเศสบุกอุตรดิตถ์แล้ว
กับร้าน Sweet Secret เจ้าดัง
ขนทัพเอาครัวซองชิมเบอริง
ขนมปังเกลือ
และทาร์ตพิสตาชิโออ๋อมแนะนำเลยว่าต้องรีบไป มาออกบูธ kiosk วันที่ 2-15 กรกฎาคมเท่านั้น ตัวช็อกโกแลตดูไบพิสตาชิโอคือเลิศมากชอบที่สุด เข้มข้นนัวกลมกล่อมชิมเบอริงกรอบนอกนุ่มใน
มีทั้งไซส์ S และไซส์ M อยากเล็กอยากใหญ่เลือกเลย
อร่อยตั้งแต่คำแรกคำที่ 2 คือแสงออกปากนูเทลล่าดีๆของแท้ ชอบทาร์ตพิสตาชิโอมากเพราะว่ามันจะได้ความกรอบความกรุบชิมเบอริงมีหลายหน้าเลยเพื่อนๆต้องไปลองดูที่หน้าร้านเขามาออกบูธที่ศรีพงพาชั้น 1ต้องรีบวิ่งไป ขนาดวันแรกยังต่อคิวขนาดนี้ที่คนเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าอบใหม่วันต่อวัน ไขมันทรานส์ 0%ครัวซองแต่งหน้าดูมุ้งมิ้งเจอปีศาจอย่างอมเข้าไปมาบเขาให้ <laughs> หูเจ้าอร่อยจังครัวซองนูเทลล่าเข้มข้นจับใจ อร่อยให้เยอะเปื้อนปากไปหมด ถ้าเพื่อนๆเอาไปถ้าไม่กรอบเอาไปอุ่นได้ครัวซองแอลมอนด์ทอฟฟี่คาราเมลกับครัวซองแอลมอนด์45 บาท ราคามิตรภาพไม่มิจฉาชีพถ้าไป search ในเน็ตจะเจอว่าร้านนี้ใช้ของคุณภาพดีในราคาเอื้อมถึง อันนี้คือครัวซองราคา 19 บาทมีอยู่จริง ตอนออกจากเตาใหม่ๆหรือใครเอาไปอุ่นคือมันจะกรอบนอกนุ่มใน ขนมปังเกลือสุดฮอตสุดฮิตก็มา ไม่ได้เค็มจนเป็นไต ขนมปังโปร่งข้างในถ้าต้องการแบบมีไส้ก็ให้มาแบบล้นๆร้านเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มตามเวลาห้างถ้าเพื่อนๆมาเข้าทางประตูด้านข้างเดินเสร็จแล้วเลี้ยวขวามือเจอเลยจ้า แล้วมาเป็นเพื่อนกันโดยกดติดตามขอบคุณครับ